ที่ดาบนี่มึงโยกกระจายเฮิบดาบได้ไหมได้ไหม เออนั่นแหละโอ้โห เอาแบ เฮ้ยยาวๆกันไปยาวๆกันไปนะฮะ ขออีกทีได้ไหมอือหือมึงหลบอีกแล้ววะ โอ้โห หมับเข้าไปเย็ดเคเอาแบ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับเกมโรม่านะฮะกับทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับผมจะไปจบที่ไหนยังไงเราไปลุยกันเลยนะจ๊ะ ยาวๆกันไปนะฮะฮึบแหม คลิปนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะฮะไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมยาวๆกันไปยาวๆกันไปแม่จะหมดอยู่แล้วเฮ้ยเอาวะ โอ้โห โบนัสมันเข้าโอ้ตอนแรกนึกว่าจะกดทีเดียวแล้วมันหมดร้อยเลยนะโอ้โห ไปยาวๆเฮ้ย ดอกแรกเป็นไงได้ไหมอือหือมันหลบได้เอาวะเฮ้ยดอกสองล่ะได้ไหมดาบได้ไหมอือหือเอาแล้วเอาแล้วยิ้มยิ้มเลยยิ้มยิ้มเลยโอ้โห ไปต่อนะไปต่อไปต่อเฮ้ย ได้ไหมโดนไหมอือหือไม่โดนนะแม่เอ๋ยยาวๆไปดาบคู่เลยคราวนี้โดนไหมอือมึงหลบซะหัวโยกเลยนะงัดเอ๋ยเอาดาบคู่อีกแล้วได้ไหม โอ้โหหลบอีกแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหทีโลกพวกมึงตบปั๊บเลยนะ ที่ดาบนี่มึงโยกกระจายเฮิบดาบได้ไหมได้ไหม เออนั่นแหละโอ้โห เอาแบ เฮ้ย ยาวๆกันไปยาวๆกันไปนะฮะ ขออีกทีได้ไหมอือหือมึงหลบอีกแล้ววะ โอ้โห หมับเข้าไปเย็ดเคเอาแบ โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้ยดอกนี้ยิ้มยิ้มเลยช่ำๆเลยเฮ้ยแต่ ไม่น่ากดโดนโล่เลยเว้ย เสียดายเสียดายโอ้โห ได้ไหมเอออือหือ โอ้โหกดโดนโล่อย่างบ่อยเลยนะเสียดายเสียดาย เออ ฮึบ โอเค ก็ ทุนหนึ่งร้อยเนาะก็ได้มาห้าร้อยนะก็เดี๋ยวผมขอตัวไปถอนก็ดีกว่า <laughs> เสียดายเสียดายกลัวเล่นไปต่อแล้วมันหมดนะฮะก็ ใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะคลิปนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามหรือเลียนแบบแต่อย่างใดนะครับผมนะฮะ ก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปและ bye bye ปูนๆนะ แหวก
If insanity, why are you my remedy? If insanity, why are you my clarity?